ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่ ถูกพิพากษาลงโทษและก็ พำนักอยู่ในต่างประเทศ นักการเมืองทั้งหลาย รวมทั้งบุคคลในวงการรัฐบาลแสดงออกอย่างชัดเจนว่าการบริหารบ้านเมืองไม่ได้เป็นไปตาม ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและการตัดสินใจอย่างอิสระของบุคคลเหล่านั้นแต่เป็นไปตามการรับใช้เจตจำนงและความต้องการของบุคคลที่อยู่ในต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้มันทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนพึงมีต่อผู้ที่เป็นรัฐบาลและผู้ที่เป็นผู้แทนราษฎรอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ควรจะได้รับการแก้ไขโดยด่วน ในแง่เนื้อหาของกฎหมายเนี่ย เราเห็นได้ชัดเจนอย่างยิ่งว่าการจะตรากฎหมายมันต้องตราแล้วเกิดความชัดเจนแน่นอนประชาชนเห็นกฎหมายแล้วรู้สึกโล่งอกโล่งใจ ว่ามันจะทำให้เกิดบ้านเมืองมีเสถียรภาพมั่นคงยิ่งขึ้นแต่ปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่นี้ แม้คนที่ไม่ได้เรียนกฎหมาย ก็ออกมาประท้วงขนาดทั่วประเทศคนที่เรียนกฎหมายยิ่งรู้สึกหวาดหวั่นอย่างยิ่งเพราะเนื้อหาแสดงให้เห็นว่า มันมีขอบเขตกว้างขวางเวียงแหครอบจักรวาล ชนิดที่ หาจุดจบได้ยากและมีแต่จะนำไปสู่ปัญหาในทางกฎหมาย ที่ซ้อนทับขึ้นมาตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นปัญหา ที่สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าอะไรจะผิด ผิดมากผิดน้อย รุนแรงขนาดไหนเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงต่อ ประชาชนหรือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงต่อประโยชน์ส่วนรวมเพียงไหน สภาผู้แทนราษฎรก็อาจจะยกโทษ นิรโทษและที่สำคัญที่สุดให้ถือว่าไม่เป็นความผิดได้ มันก็เท่ากับยกเลิก หลักที่ว่าอะไรผิดอะไรถูกซึ่งมันเป็นหลักการพื้นฐานในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคม